สวัสดีมิตรรักนักเอาตัวรอดทุกท่าน ผมพานหมองเดวิดวิตินยูในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปแสวงบุญใน map Woods ด้วยปืนที่ผมใช้เวลาเล่นน้อยที่สุดอย่าง เอ เค เจ็ดสิบสี่ ยู ก่อนจะไปเดินชิวๆ Wish เอ็ม สี่ ใน map Custom แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูอาวุธกับของแต่งกันก่อนดีกว่า ของแต่งหลักในปืน เอ เค เจ็ดสิบสี่ นั้นเราจะใช้เป็น Hexagon Reactor Muzzle Brake พันท้ายเป็น Zenith พี ที สาม ส่วน Handguard เป็น ซี เอ เอ ซี อาร์ เอส ยู สี่สิบเจ็ด เอส ยู Tactical Handguard ส่วนที่ลดแรงดีดเป็น พี เค วัน Grip Tactical ทั้งหมดนี้เป็นส่วนผสมอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้ในปืน เอ เค ทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ที่แสนสี่นิดๆเชื่อผมเถอะว่าแค่นี้ขนไข่ไม่ร่วงแล้ว อุ้ยเจอสร้อยสร้อยสร้อยเคลือบทองเคลือบผ้าป่า ต้องคานเข้าใช่ไหมตรงนี้
ใช่ต้องการเก็บอ่าโอเคกูได้ปืนละ
เจ้าเก็บไม่ได้ไอ้นึงติดเฮียอะไรเนี่ย แล้วก็งมเอาไอ้เฮียเนี่ยกันสองคน แล้วก็ไม่แล้วก็โดนล่อกระบาลซะ เออ
อุอุปยากา
ชำนาญการพิเศษ
อ่ะเอาไปไอไอสัตว์
เฮ้ยขอบคุณครับ โอ้เป็นพี่เลี้ยงที่ดี
ไม่อะไรกูลองตายก่อนกูไปเก็บทีละ
<laughs> ปืนพกป่ะเนี่ยเสียงปืนอย่างเงี้ย
มันต้องคิดดูก่อนนะว่าเป็นเสียงปืน scav หรือเป็นเสียงปืนจากคนนะ เฮ้ยมีคนมาสองคนเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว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 เป็นเป็นหนึ่งจ่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ตรงรถกระบะรถกระบะ
ตายหนึ่งจ่าตายหนึ่งตายหนึ่ง ผมลิงให้อยู่ผมลิงหาให้อยู่ เจอแล้วเจอแล้วมันเดินมันถอยหลังไปตรงโขดหิน งั้นกูสไลด์ให้เลยละกัน ไม่ขยับ พวกมึงอย่างเงียบดิ หนาวใจแปลกๆเปลี่ยนมุมดีกว่า นั่นคนหรือคนเหล็กวะน่ะ แม่งเปิดไฟใส่อย่างกระดานตัวสะพานลอย โดบวิตามินแป๊บ หลังบ้านเป็นสวนลูกเกี้ยงหรือไงวะเยอะชิบหาย ไม่มากูก็หิวเอาดิกูชิวทำไมอะ อยู่ได้ทั้งวันนะวันนี้เดี๋ยวถ้ายูไม่บุกมานะอาจจะตั้งหม้อซุกี้รอเลย ไอ้นี่ก็สะกิดจังเลย เต็มปากเต็มคำ น่าจะหลับไปแล้วหนึ่งตัว เมื่อกี้เมื่อกี้มันถือมีดใส่ผมใช่ไหมนะมันถือมีดใส่ผมใช่ไหมนะ ไม่เห็น movement หรือเสียงอะไรเลยฮะน่าจะเคลียร์หมดแล้วล่ะน่าจะมากันแค่นี้ ยิงกันจนป่าระเบิดหวังว่าจะไม่มีตี้ที่สามเด้อ นี่ไม่ใช่เอเปกนะโว้ย
ไงบ้าง
เก็บหมดแล้วจ้าสามตัว
เอ้ยเอ้ยมึงเอากูเป็นเหยื่อล่อมันเนี่ย
<laughs> โอ้ยผมไม่ต้องการเหยื่อล่อละ
ไอสัตว์ดูทรงแล้วกูตายกูกูตายในกลางตรงกลางแน่นอนเลยกูมีความรู้สึกได้เลยเฮียเมื่อกี้
จะเหลือแล้วจ้า
กูจะวิ่งไปเอาข้างหน้าแรกอะไรก็ไม่รู้ตุ้ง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 ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สิบหกนี่ใครล่ะเนี่ยมึงโดนระเบิดกูตายอ่ะมึงใครวะเนี่ยเก็บ สี่ kill ไปแบบหนอนเนาะหวานเจี๊ยบมาทุลักทุเลกันต่อด้วย map custom กันดีกว่าและปืนที่ผมใช้เป็น เอ็ม โฟร์ นะฮะเป็น เอ็ม โฟร์ จากโลกไม่ได้มีอะไรมากแรงดีก็เยอะพอประมาณแต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่แต่งแบบเดิมมันสวยกว่าและดูเงางามมากกว่าดูสิเห็นแล้วแทบจะอยากย้อมทั้งตัวให้เป็นสีทองทีเดียว เมื่อกี้บักไดมันแก่งระเบิดใส่ข่อยวะ มันโยนมาจากไหนวะมันต้องโยนจากหลังเราดิทั้งนั้น มันอย่างน้อยมันก็คงไม่ตามหลังเรามาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะน่าจะอ้อมตีเราจากป้ายรถเมล์หรอมั้ง บางทีผมก็งงนะว่าผมวิ่งมาตรงนี้ทำไมแบบว่า วิ่งมาหยุดแล้วก็ไม่ได้วิ่งไปต่อแล้ววิ่งกลับหลังอะไรเงี้ย เป็นบ่อยมากเหมือนพวกไม่มีความมั่นใจในตัวเองอ่ะก็ก็ประมาณนั้นแหละ สองคนว่ะ วิ่งไปเป็น scav นี่กูฮาเลยนะ เฮ้ยถ้าผมคุมแรงดีดอยู่นะมันน่าจะตายสักสามรอบอะดูทรงละ ลูกซองเหรอลูกซอง มันจะไล่บี้ผมละ เพราะมันเป็นลูกซองไงล่ะ ผมยังไม่อยากมีข้าวสารเสกเต็มอกว่ะถอยก่อน กลิ้งไปหนึ่ง โดนสักเม็ดสองเม็ดเหรอวะ เปลี่ยนซองกระสุน เช็คแม็ก full magazine โอเค มันวิ่งสวนทางว่ะมันถอยหลัง มันจะรอเล่นเราแถวๆที่เติมน้ำมันนี่แหละ แม่งผมเตรียมใจสู้ไม่มากพอว่ะพลาดเลย ว่าวแดกอีกแล้วกู ตีเสือกเหรอวะ ไม่ได้ยินเสียงไอ้ตัวที่ผมยิงด้วยมาขยับเลย ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดใครวะไอ้ไอ้เนี่ยนะอุ้ยโอ้แต่ได้สองตัวโอเคโอเคอยู่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะอย่างน้อยๆก็เก็บไปได้สองอะถึงแม้จะไม่รอดก็เถอะ มาครับมามาเชิญโชคในแมตช์ต่อไปปืนที่ใช้ก็ยังคงเป็น เอ็ม โฟร์ โลคู่ใจเหมือนเดิมเพราะว่าผมไปปล้นโลกมาเยอะมีเป็นสิบกระบอกอะเอามาแจกแบบทั้งแมปก็ไม่หมดอะหมดหมดหมดล้อเล่นล้อเล่นหมดแน่นอน ลั่นแล้วครับผม
ปั๊มปะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โอ้ยกระตุกเว้ยคอมไม่แรงนี่เป็นภาระจัดจริงๆโอ้
อืม
รถแหลกแจกลูกปืนสุดๆไปเลยอะเออ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
วิ่งอยู่ในปั๊มใช่ปะได้ยินแค่เสี้ยวเดียว
ครับได้ยิน
มี scav มีโดนหน้าผมหน้าผม ตัวหายไปแล้วเจ็บหนักเจ็บหนักมันเดินมันเดินอยู่หน้าใช่ใช่มันเดินอยู่หน้าคนเลยเมื่อกี้
ไอ้ ทางซ้ายใช่ไหม โอ้ยเชี่ย
โดนเหรอ
โดนโดนจริงมันไม่โดนแม่งหันไปยิง
ตาย เชี่ยผมน่าจะรอตอนที่มันวิ่งมาแบบให้เล็งหัวนิ่งๆก่อนไอ้เหี้ย
บอก
เอ็ม แปด ห้า ไปห้าวัดระยะไกลกับเขาไอ้เหี้ยเอ้ย
กากเลยละแม่งเลย
นี่ไงเล่าไอ้พ่อครัวตัวป่วนมานอนแอ้งแมงอยู่ตรงนี้นี่เอง
เฮ้ยวิ่งไปมาสิว่ามึงจะวิ่งขวามั้งว่าอยู่แม่งเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบังคับเขาอะ
เฮ้ย อุ้ย
เชลล่าเล่นกูแน่
เฮ้ยไม่มีหรอกจิตปรุงแต่งยังไม่คันเห็นเลย
จิตปรุงแต่ง
วิ่งไปเข้าหน้าตาย
อืม
เรามันยิงมาใส่ก่อนนะค่อยเรามันยิงมาใส่ก่อนแล้วค่อยกลัวอย่างนั้นอ่ะ <laughs> วิ่งไป mark แล้ววิ่งออกมาเลยมันไม่มีใครไปดึงเฮ้ย
เฮ้ยมีศพ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นขวาเปล่าเห็นขวาเปล่าเมื่อกี้
ไม่เห็น
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มันมันวิ่งขวานะข้างกำแพงเมื่อกี้เหมือนขึ้นหินเลย
อะไรผมว่า
เชี่ยเชี่ย
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ในปั๊มอะในปั๊ม
ผมเลยข้างหน้าผมเลย
มันนั่นน่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง หลับต้นไม้หลับต้นไม้
เฮ้ยไอ้ยี่นั่นใครน่ะ
โอ้ยเชี่ยไอ้ไอ้บ้าเอ้ยผมถอดตะโขกก็ใช่ผมบอกว่ามันข้างหน้าผมเลย
กระสุนหมดกระสุนหมด
เมื่อกี้เห็นเขาส่งไปแล้วไม่เห็นเหรอ
กูเนตแป๊บทางนั้น
โอ้ เกมมา ยิงโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนอะเมื่อกี้
โอ้ไม่ขึ้นหาเลยเลย เชี่ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว Fire the hole
ปวดหัว ไอ้บายเลยเกมมา
เจอผมควรจะเก็บได้สองตัวนะเมื่อกี้พลาดอีกแล้ว
มาดิไว้น้องควิสโคพี่นะของจริงจริงมาตั้งแต่เอเแล้ว
เจ๋งเท่านี้เอาหน้า
ตอนแรกส่องไปก็คิดว่าเห็นเอ้ยไม่เห็นดีกว่าวิ่งไปเฉยเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ยพอมันวิ่งมาข้างหน้าผมอะนั่นน่ะถึงเห็นกรีดร้องดี
เอ้ยวิ่งซัดกันหน่อยแล้ววะ ขอละอยู่หลังรถเถอะ ไอ้ขี้เกียจวิ่งไปแล้วไม่เจอแล้วกูฮาเลยนะ ยุคสมัยใหม่นำร่องด้วยระเบิด บุ่ม วิ่งไปหนูตะเภา ตายหมดตายหมด ไอ้เฮียดูดของกูเฉยอืมมือที่สามแล้วมึงอะฮะสแคป ไม่รู้ด้วยว่าเพย์หรือไม่เพย์แหละกูเพ้นก่อนเลยหัวแตก เอ็ม โฟร์ แต่งโง่ก็ดีแหละจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องแต่งลูกมาดีหน่อยนะลูกไม่ดีก็เคาะซ้ำกำซัดกันไป
ผมว่าผมว่าผมเห็นหมาตอนนี้แล้วผมแบบเกิดอารมณ์
ไอเฮียนาแม่งโรคจิตอีกแล้ว
เอาโอเคผมส่งไปไหวละ
ไหนวะไม่เห็นตัวเลย
เฮียแม่งโยนกระเป๋าด้วยสิ
อุ้ยไอเฮียสมมติสมมติสมมติ แรงเสือกหมดขาเสือกหัก
โอ้ยเหี้ยกูตายไอ้สัตว์
หน้าปั๊มเหรอ
โอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้ยถ้ากูมีปืนถ้ากูมีปืนที่ดีกว่านี้นะไอ้เหี้ย
มันปิดประตูปิดประตู ตายสอง โอ้ไม่ หมดทุกกระบอกละ ตายหมด เชี่ยโอ้ยกระดูกหักเลือดมีสองร้อยเจ็ดสิบแขนหักกับขาแขนกับขาดำ แต่เราสับไฟดอมแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วออกดอมแม่งเลย
สับไฟดอมได้แล้วตอนแรกกูจะไปกูจะให้มึงไปออกที่ไอ้นี่สร้างสามไม่เพราะกูจะสับไฟไว้ให้เอาปืนกูแหละกระสุนกูดีกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งไงมึงตายแล้วไอ้สัตว์เข้ามางั้นอ่ะเข้ามาแบบเออเออเลยนะเว้ยแบบเดินถอยหลังเข้ามาด้วยไอ้เหี้ย
เฮียลำไทยเก๊กเหรอไอ้สัตว์มันไม่คิดว่าจ่าอยู่ข้างในปะ
มันเดินถอยหลังอ่ะ ไม่รู้มันคิดว่ากูเป็น scav มั้งไอ้เหี้ยเพราะมันเข้ามามันเห็นกูปุ๊บมันก็ยังไม่สนใจกูนะมันหันหลังยิงมึงก่อนไอ้เหี้ย
อ่าไอ้พวกเฮียนี่ไม่เคยโดน scav ยิงทีเดียวตายแม่งเลยแบบ
แล้วมันคิดว่ามึงมีคนยิงมันด้วยนะเว้ยแม่งถอยเข้ามาในห้องแม่งเคยไม่ออกอ่ะออกอ่ะแล้วมันเห็นกูอ่ะกำลังมันเห็นกูกำลังเปลี่ยนแม็กก็ชักพอดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งกลับไอ้เหี้ย
อ่า <laughs>
เหี้ยแล้วกูจะไปซ้ำแม็กสองไอ้สัตว์แม่ง กูก็ไม่เข้าใจทำไมปืนกูพับทั้งทั้งปืนมันก็ยาวกว่ากูกูวิ่งชนหน้ามันเลยไอ้แต่ปืนแม่งไม่พับไอ้เหี้ย
ไอ้ แม่งไม่สตันไอ้เหี้ยกำลังออกสามวิ
โอ้ยมึงไปขี้ก่อนไป
ไม่ปวดละไม่ปวดละเจอช็อตเมื่อกี้
เดี๋ยวมึงก็ปวดมึงเดี๋ยวมึงก็ปวดมึงไปขี้กันเลยไอ้เหี้ย
ไม่ท้องมันพวนเฉยๆมันแบบกำลังแบบประมวลผลเพื่อมาขี้อ่ะแต่ยังไม่ปวดแบบขี้อ่ะ